New Suzuki Swift Power You Up แรงสุดขีด speed เร้าใจถึงขอบสนาม ผลงานอันสวยงามที่ซาดิโอมาเน่เคยฝากเอาไว้กับลิเวอร์พูลจนพาสโมสรประสบความสำเร็จกำลังกลายเป็นสิ่งที่หลายคนลืมเลือนเมื่อตอนนี้มาเน่กำลังถูกเปลี่ยนมุมมองจากฮีโร่กลายเป็นตัวปัญหาเสียแล้วหลังเกมที่หงแดงทำได้เพียงเสมอกับนิวคาสเซิลไป1-1วันนั้นมีแฟนบอลหงแดงท่านหนึ่งนะครับได้โพสต์ข้อความชักชวนอัลลองแซงแมสซิแมงให้ย้ายมาค้าแข่งกับหงแดงพร้อมสาปส่งให้มาเน่ย้ายไปไกลๆตีนนี่เป็นประโยคที่ฟังดูรุนแรงเหลือเกินนะครับหากเทียบกับความดีความชอบที่มาเน่เคยพาทัพหงแดงเถลิงบัลลังก์แชมป์มามากมายอย่างไรก็ตามทุกคำด่าล้วนมีเหตุผลและมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าซีซั่นนี้ดาวเตะทีมชาติเซเนกัลทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังอะไรที่ทำให้มาเน่เปลี่ยนไปจากนี้ขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่าของเราจะมาเล่าให้ฟังกันครับสิ่งแรกที่ผู้คนมองเห็นด้วยตาเปล่าและสามารถกลั่นกรองออกมาจากหัวสมองได้เลยนั่นคือซาดิโอมาเน่ไม่ได้เป็นฮีโร่ตัวนำโชคของหงแดงอีกต่อไปแล้วย้อนกลับไปปี 2019 นะครับประโยคที่แฟนบอลคุ้นหูและคุ้นตานั่นก็คือเมื่อยามใดที่หงแดงต้องการประตูให้มองหามาเน่เพราะเขาจะเสกประตูให้กับทีมได้ยามที่ต้องการว่ากันว่าซีซั่นนั้นถ้าหากว่าลิเวอร์พูลไม่มีมาเน่พวกเขาจะทำแต้มหลุดมือไปถึง18คะแนนซึ่งอาจจะไม่เข้าเส้นชัยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษก็เป็นได้โดยสถิติรวมนะครับเขากดไป18ประตูจาก35นัดแอสซิสต์ไป8ครั้งตลอดปี 2019 เป็นผลงาน masterpiece ที่ต้องยกย่องจริงๆอย่างไรก็ตามวันเวลาผ่านมาแค่1ปีสถิติการทำประตูของมาเน่ก็เหมือนขึ้นไปสู่จุดสูงสุดแล้วก็เล่นบันจี้จัมป์กระโดดแม่งลงมาแบบไม่ขึ้นไปอีกเลยเพราะว่าซีซั่นนี้มาเน่เพิ่งกดไปเพียงแค่8ประตูจาก30นัดไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำแอสซิสต์ก็มาเพียงแค่5เม็ดเท่ากับว่าเขามีส่วนร่วมกับการทำประตูให้หงแดงเพียงแค่13ประตูเท่านั้นไม่ต้องย้อนไปไหนไกลครับเอาแค่นัดเจอกับนิวคาสเซิลมาเน่พลาดโอกาสซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อนไหลมาให้แบบจ่อๆก็ยังยึกยักจนไม่ได้ยิงความมั่นใจมันหดหายไม่หลงเหลือความเป็นเพชฌฆาตอยู่มันก็ไม่แปลกใจหรอกครับว่าทำไมสถิติการทำประตูของมาเน่มันลดน้อยถอยลงขนาดนี้ซาดิโอมาเน่เป็นผู้ชายที่อ่อนโยนน่ารักนอบน้อมจนในเมืองไทยแฟนบอลขนานนามเขาว่านัดเดทเพราะด้วยชีวิตประจำวันที่เรียบง่ายไม่เลิศหรูติดดินอยู่เสมอทั้งที่พี่แกวันนี้มีชื่อเสียงเงินทองมากมายสามารถออกมาในลุคแบดบอยหรือคนมีสตางค์ก็ย่อมได้ซึ่งนี่เป็นข้อดีแต่ทว่าข้อเสียของมาเน่เขาเป็นคนที่อ่อนไหวมากอะไรที่มาสะกิดความรู้สึกมักจะรุนแรงไปถึงขั้วหัวใจอยู่เสมอและมันก็แสดงออกได้จากสีหน้าของเขาย้อนกลับไปเมื่อครั้งที่หงแดงเพิ่งคว้าตัวซาร่าเข้ามาตอนนั้นนะครับมาเน่เดินไปเคาะประตูห้องเจอเก้นคล็อปเพื่อขอพูดคุยเรื่องอนาคตเนื่องจากหวั่นใจกลัวว่าจะเสียตำแหน่งเพราะตอนนั้นคูตินโญ่ยังอยู่กับสโมสรแค่เพื่อนใหม่ย้ายมายังจะหวั่นใจฉะนั้นไม่ต้องพูดอะไรว่าเมื่อเขาทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ต่อให้มีคนแค่หนึ่งคอมเมนต์ที่ด่าทอมันก็อาจจะกระทบจิตใจคนอย่างมาเน่แล้วยิ่งโดนด่านะครับผลงานมันก็ยิ่งทรุดความกดดันมันก็ถาโถมเข้ามาเป็นธรรมดาทุกวันนี้โลกโซเชียลเข้าใกล้แค่ปลายนิ้วสัมผัสถ้าหากที่แอนฟิลด์มีเสียงจากเดอะคอปเรื่องราวของมาเน่คงต่างไปอีกแบบเพราะมันมีแรงฮึดแรงกระตุ้นแต่ด้วยตอนนี้สนามอันว่างเปล่าตัวหนังสือก็ไม่มีเสียงเชื่อว่ามาเน่รับรู้ได้ว่าความกดดันเหล่านั้นมันสร้างแรงกระเพื่อมต่อผลงานของเขามากมายจริงๆขนาดไหน เมื่อความกดดันถาโถมมันเข้ามานะครับผมมันก็ย่อมส่งผลถึงความมั่นใจ ผลงานในสนามเป็นตัวชี้วัดทั้งเรื่องการทำประตูหรือแอสซิสต์ซึ่งมันก็มีอีกหลายอย่างที่มันบ่งบอกว่ามาเน่ไม่เหมือนเก่าอีกต่อไปแล้ว เริ่มจากรอยยิ้มแห่งความสุขหรือเหมือนเป็นตัวโจ๊กสร้างรอยยิ้ม โดยเฉพาะการก๊อปท่าดีใจซึ่งตอนนี้นะครับรอยยิ้มทั้งหมดไม่ได้เปื้อนหน้าเขาเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ปกติมาเน่เป็นนักเตะ speed จัดจ้านกล้าเลี้ยงกล้าลุยกล้าดวล1ต่อ1กับคู่แข่งแต่ทว่าตอนนี้ skill ของเขาหายวับไปในกลีบเมฆไม่มั่นใจที่จะฝ่าด่านไปเองแล้ว หากเกมรุกลิเวอร์พูลเจาะคู่แข่งไม่เข้า 3 เกมหลังสุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เจอกับนิวคาสเซิลลีดและแอสตันวิลล่ามาเน่เลี้ยงหลบคู่แข่งไปได้ 4 ครั้ง นับว่าเป็นสถิติที่น้อยมากๆ หากเทียบกับความคาดหวังในแนวรุก เรายังจำประโยคที่ว่าลิเวอร์พูลจะขาดใครก็ไม่ได้แต่ขาดมาเน่ไม่ได้กันไหมล่ะครับ เพราะอย่างที่เกริ่นกันไปว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งมาเน่สวมบทฮีโร่ยิงประตูชัยกับหงแดงเก็บ 3 แต้มในซีซั่นที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นเกมที่ชนะแอสตันวิลล่าไป2-1 เปิดบ้านเฉือนวูฟ1-0 หรือพลิกกลับมาแซงเวสต์แฮม3-2 ล้วนเป็นฝีเท้าของมาเน่ทั้งนั้น แต่ทว่าชั่วโมงนี้แฟนบอลหงแดงหลายคนอยากให้ drop มาเน่เป็นสำรอง ให้ไปนั่งสงบจิตสงบใจสัก 2-3 อาทิตย์เผื่อว่ามันจะมีอะไรดีขึ้นมาบ้าง ซึ่งตอนนี้เจอเกนคล็อปก็เริ่มมีจับมาเน่นั่งสำรองบ้างแล้ว เพราะในทีมก็ยังมีเดียโก้โชต้าที่สามารถลงมาทดแทนได้ ถึงแม้ว่ามาเน่เพิ่งจะโดนจับเป็นสำรองแค่ 2-3 นัดแต่สถานะตัวจริงของเขาก็เริ่มสั่นคลอน มีสถิติเจ้าหนึ่งนะครับผมทำกราฟิกมาเปรียบเทียบให้เห็นว่าฟอร์มของมาเน่กับลิเวอร์พูลตลอด 3 ซีซั่นที่ผ่านมาเป็นอย่างไร ซึ่งผลปรากฏนะครับว่าตอนนี้ซีซั่นนี้ห่วยแตกที่สุดแล้ว ปกติมาเน่จะมีฟอร์มหลุดไปแค่ช่วงกลางซีซั่นและจะกลับมาเค้นฟอร์มเก่งได้อีกครั้งไปจนจบ แต่ทว่าซีซั่นนี้นะครับตั้งแต่เริ่มเข้าสู่กลางซีซั่นเขาไม่สามารถเรียกผลงานเดิมๆกลับมาจนถึงปัจจุบันได้เลย ซึ่งมันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เกมรุกหงแดงฝืดคอเหมือนเวลากินขนมโกไม่มีน้ำหากมาเน่ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับไม่แน่ว่าอาจจะถูกจับสำรองมากกว่านี้ก็เป็นได้ ซึ่งทุกท่านก็คงทราบไปแล้วนะครับว่าซีซั่นก่อนมาเน่ยิงไป 18 ประตูส่วนซีซั่นนี้ก็แค่ 8 ประตูเท่านั้นเอาแค่ช่วงเวลาเดียวกันตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 30 เมษายนขนาด 1 มกราคมถึง 30 เมษายนเมื่อปีที่แล้วมีช่วงเวลาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องเลื่อนแข่งขันเพราะด้วยโรคโควิด -19 ระบาดทำให้จำนวนนัดที่ลงมันน้อยกว่าแต่ก็ยังดาวซันโวไป 4 ประตูซึ่งมากกว่าห้วงเวลาเดียวกันในปี 2021 ด้วยซ้ำเพราะปีนี้มาเน่แม่งยิงไปเพียงแค่ 2 เม็ดจากการลงสนามมากถึง 15 นัดแฟนๆลิเวอร์พูลตอนนี้ก็มีการตั้งคำถามว่าทำไมมาเน่ถึงฟอร์มตกขนาดนี้หลายๆปัจจัยก็ประดังประเดเข้ามาในหัวทั้งเรื่องขาดความมั่นใจไม่มีแฟนบอลในสนามคอยหนุนหลังหรือจะเป็นเรื่องที่เพื่อนร่วมทีมหลายๆคนก็ผลงานดิ่งเป็นกราฟหัวตกกันทั้งนั้นแต่แล้วภาพเกมกับนิวคาสเซิลไม่ว่าเพื่อนจะป้อนให้เขามากมายขนาดไหนแต่ทว่ามาเน่มีอาจจะแปลเปลี่ยนเป็นสกอร์หรือเป็นประตูได้เลยแม้แต่เม็ดเดียวอย่าว่าแต่ประตูเลยครับผมบางนัดบางเกมมีสถิติที่ฟ้องชัดเจนว่ามาเน่ยิงไม่ตรงกรอบหรือไม่มีโอกาสง้างตีนยิงเลยด้วยซ้ำซึ่งนี่เป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อมากๆหากเทียบกับ3ประสานหงแดงที่ยิงประตูเฉลี่ยมากกว่า 80 ประตูต่อซีซั่นในช่วง 2 ปีที่ผ่านมายิ่งทำไม่ได้มันก็ยิ่งขาดความมั่นใจไม่รู้เหมือนกันว่ามาเน่จะสามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้อีกตอนไหน เมื่อถึงตอนนั้นนะครับหงแดงก็อาจจะไม่ได้โควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้าอีกแล้วก็ได้ บางที่เรื่องความหิวความกระหายความสำเร็จ มันอาจจะไม่ได้มากมายเหมือนสมัยก่อนอีกต่อไปแล้วก็ได้นะครับ แล้วคุณล่ะคิดว่าสุดท้ายแล้วมาเน่จะเป็นอย่างไร และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราได้เด้อ New Suzuki Swift Power You Up แรงสุดขีด speed เร้าใจถึงขอบสนาม